ไปดิ้งขึ้นไปกับแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูอยากรู้ว่าเมื่อกี้มีตำรวจไปที่บ้านแล้วก็มียูทูบเบอร์ไปที่บ้านแล้วก็ไปถ่ายรูป ปั๊มน้ำที่บ้านด้วยค่ะหนูไม่อยู่บ้านหนูอยากรู้ว่าแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเหรอคะ ตำรวจที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวหาผู้กองหนุ่มก่อนเนี่ย
รถกระบะตำรวจ2 คันค่ะสวนอยู่สวัสดีค่ะ ใครไปที่บ้านเมื่อกี้คะ
เดี๋ยวผมถามก่อนพี่มาเด้อ
ค่ะหนูอยากรู้ว่ามีหมายศาลมีหมายค้นอะไรไหมแล้วไปถ่ายรูปปั๊มน้ำที่บ้านหนูออกมาได้ยังไง ขออนุญาตถ่ายนะคะ เพื่อความโปร่งใสแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับหนูด้วยหนูไม่อยู่บ้าน และมีคนไปไลฟ์สดด้วย
อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้กอง
เดี๋ยวไอ้แม่เขาปิดประตูให้ผมขออนุญาตปิดโทรศัพท์นิดนึงแม่เดี๋ยวผมอธิบายฟังขออนุญาตนิดนึง
อธิบายตรงนี้เลยค่ะเพราะว่าคนที่ไปบ้านหนูก็ไลฟ์สดเหมือนกัน
เดี๋ยวแม่พูดเดี๋ยวปิดก่อนจะฟังผมอธิบายถ้าแม่เข้าใจผมหน่อยนิดนึงมันจะมีวิธีทางให้แม่ชมพู่เข้าใจผมนิดนึงเนาะเข้าใจเจ้าที่ด้วยนิดนึงเดี๋ยวอธิบาย
และหนูถามหน่อยว่าทำไมถึงไลฟ์สดที่บ้านหนูได้
ฟังก่อนแม่ชมพู่
อ่ะ
ให้ชมพู่ให้เกียรติผมหน่อยครับนิดนึงผมอธิบายจะได้จบ
หนูให้เกียรติค่ะแต่ว่าหนูไม่อยู่บ้านแล้วให้คนไปถ่ายไลฟ์สดที่บ้านหนูแล้วไปถ่ายรูปปั๊มน้ำที่บ้านได้ยังไง
แม่ชมพู่ฟังผมก่อนนิดนึงอุตส่าห์ลูกกล้าทำเป็นคดีของผมมาตั้งแต่ต้นนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกันค่ะพี่
ฟังผมอธิบายผมมีแนวทางออกอยู่
ค่ะ
ผมก็จัดการทุกอย่างเพียงแต่ว่า มีแนวทางออกอยู่
ค่ะ
ผมก็จัดการทุกอย่างเพียงแต่ว่าผมจะอธิบายให้แม่ชมพู่ฟังในส่วนนี้ ให้แม่ชมพู่ดีเย็นๆนิดเดียวไม่มีอะไรมากมายหรอก ขั้นตอนมันไม่ยาก
หนูรู้ค่ะแต่ว่าทำไมทำแบบนี้ ทำไมไม่แจ้งหนูก่อนแจ้งก่อนไม่ได้หรอคะการที่จะไปตรวจไปอะไรเพราะว่าปั๊มน้ำถ้าจะมีปัญหาเกี่ยวกับบ่อบาดาลก็รู้ว่าบ่อบาดาลมันไปไหนไม่ได้อยู่แล้วทำไมไม่แจ้งก่อนว่ามีการมาตรวจที่บ้านนะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปที่บ้านได้แต่ว่าอันนี้ก็คือไปพร้อมกับยูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายบ้านหนูเลยอ่ะมันไม่ยุติธรรมไม่ใช่เหรอคะ
ก็คือ เจ้าหน้าที่ ทรัพยากรป่าไม้ได้รับมอบอำนาจมาเนาะในการ
ค่ะ
ร้องเรียนว่าแม่ชมพู่เจาะและใช้น้ำบาดาล
ค่ะ
นี้ โดยได้รับอนุญาตหรือไม่ก็เลยไปทำการ
นี่หนูเข้าใจว่าเป็นเรื่องของกฎหมาย
ตรวจสอบตามที่ได้รับร้องเรียนหรือตรวจสอบมา
แล้วคนที่ไปด้วยมีสิทธิ์ไลฟ์สดไหมคะ
ไม่ส่วน
มีค่ะหนูมีภาพด้วยมีภาพปั๊มน้ำที่บ้านด้วยแล้วก็มีคนที่ไลฟ์สดอ่ะ เขายกภาพปั๊มน้ำที่บ้านด้วยไม่งั้นหนูไม่โกรธขนาดนี้ค่ะผู้กอง นะแล้วก็เลยมาขอความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยว่าทำอย่างนี้กับหนูก็ได้เหรอ ขอโทษนะคะที่โกรธนะ
คือ ไม่พูดอันนี้เดี๋ยว
นี่ค่ะนี่เลย
ในส่วนนี้นะก็คือไปตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนาะลักษณะนี้ก็เลยไปขอความร่วมมือแม่ชมพู่
ค่ะ แล้วขอหรือยังคะ
ก็คือผมไม่ได้กับเจ้าหน้าที่ไปไม่พบแม่ชมพู่ก็เลยไม่ได้เข้าลักษณะนี้ในส่วนนี้เข้าใจ
แล้วแบบนี้นะคะ แล้วแบบนี้ล่ะคะเนี่ยมีสิทธิ์ทำเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมอธิบายข้อของเจ้าหน้าที่มาวันนี้
อันนี้หนูแจ้งความได้ไหมหนูถามจริงๆ
ก็คือเดี๋ยวอ่านนั่นก่อนเป็นผู้เดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของวันนี้ที่เจ้าหน้าที่มาเดี๋ยวขออนุญาตปิดภาษาคุณผู้
ค่ะ ไม่ค่ะหนูกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผมเก็บ
อธิบายต่อหน้า FC หนูเลยตอนนี้ด้วยเพราะว่าตอนนี้หนูอยู่กับลูกสองคน แล้วพวกพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ก็คือถ้าเราหนังสือโรงเรียนลักษณะนี้เพราะว่ามันก็คือขั้นตอนในการ
ใช่ค่ะแต่ว่าไปไลฟ์สดแบบนี้ได้เหรอ
เขาโรงเรียนเขาไปไลฟ์สดตามหน้าบ้านใช่ไหมยังไง
แล้วเนี่ยแล้วผู้กองจะว่ายังไงล่ะคะเนี่ย ไลฟ์สดหน้าบ้านหรืออะไรนี้นะคะทุกคนนะให้ดูนะเนี่ย ภาพปั๊มน้ำบ้านหนูใช่ไหมคะผู้กองไปไหม
คือผมไม่แน่ใจหรอกว่าเป็นของใครก็คือลักษณะนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามาที่มาที่ไปยังไงมันที่ต้น
แล้วตำรวจเมื่อกี้มีตำรวจไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีตำรวจไป
ไหนคะขอยืนยันหน่อยค่ะว่าอันนี้คือภาพปั๊มน้ำที่บ้านหนูใช่ไหม
ผมครับไป อันนี้ผมยังไม่ได้ทราบไปแน่ใจนะผมไม่ได้เป็นคนถ่ายเองนะลักษณะนี้
ค่ะ
เราไม่
ถ้าสมมติว่าตำรวจยังไม่ถ่ายเองหนูขอถามหน่อยว่าถ้ามีคนที่เอาภาพปั๊มน้ำบ้านหนูมาแบบนี้ผิดไหมคะ
ก็ต้องดูทีนึงครับต้องดูพยานฐานที
เขามีอำนาจไหม
ลักษณะนี้
หนูแจ้งความได้ไหมคะหนูถามหน่อย
มันแจ้งได้หมดแล้วครับเดี๋ยวผมเอาของทางนี้ก่อนเนาะนิดนึงไม่พูดลักษณะนี้ อันนี้จะแจ้งได้หมดนะครับลักษณะนี้แต่ว่าผมขออนุญาตในส่วนนี้ก่อนไม่พูดเนาะ
ค่ะ โอเคหนูจะปิดเสียงให้ค่ะ
เอา ไม่ผมขออนุญาตปิดเลยครับ ผมขออนุญาตแล้วกันไม่พูดจะได้เป็นขั้นตอนจะเสร็จเร็วเพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนผมจะได้แจ้งวัตถุประสงค์ส่วนนี้เนาะ
โอเคค่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่ะหนูขอถามหน่อยนะว่าไอ้ภาพนี้หนูแจ้งความได้ไหมเพราะมันเป็นภาพปั๊มน้ำบ้านหนู
โอเคครับ ได้ครับได้ ครับได้ไม่มีปัญหาขอเอาที่นี่อ่านก่อน
แล้ว อันเนี้ยหนูถามหน่อยว่ามันเป็นความผิดเกี่ยวกับอะไรคะ
คือให้ผมรวบรวมไปหาก่อนเดี๋ยวมันแจ้งอีกทีเนาะ
โอเคก็ได้ค่ะ
โอเคเอาไม่พูดเดี๋ยวปิดโทรศัพท์ไปนั่งคุยกับผมแบบนึง จะได้เป็นแนวทางและหาทางออกร่วมกันลักษณะนี้
เดี๋ยวขอ ลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนยอมรับว่าโมโหมากค่ะที่ทำกับถูกทำแบบนี้นะ
จะได้ไม่พูดได้ดีครับ
หนูเย็นมากค่ะผู้กองหนูเย็นมากๆเลย
โอเคเข้าใจไม่พูด